นอกจากลำโพงดีๆแล้ว คุณมีไมโครโฟนที่จะมาเพิ่มความสนุกให้กับปาร์ตี้สุดมันหรือยัง สวัสดีครับ วันนี้ผมมี สอง สุดยอดไมโครโฟนไร้สายจาก JBL ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ นั่นก็คือ JBL Wireless Microphone และ JBL Partybox Wireless Mic ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าทั้ง สอง รุ่นนี้จะมีข้อดีอะไรกันบ้าง และแบบไหนจะเหมาะกับการใช้งานของคุณมากที่สุด แต่ว่าก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Mahajak Channel ไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของเสียงนะครับ JBL Wireless Microphone ให้พลังเสียงแบบ JBL Original Pro Sound มีโทนเสียงค่อนไปทาง warm ที่ให้เสียงแบบอิ่มและแน่น มาพร้อมกับ dongle ที่ใช้งานได้นานถึง หก ชั่วโมง สามารถส่งสัญญาณ ยู เอช เอฟ ได้ไกล สิบ เมตร โดยรูปแบบการรับเสียงเป็นแบบ cardioid คือรับเสียงจากด้านหน้านั่นเองครับ ทางด้านของ JBL Partybox Wireless Mic ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ เพราะเขามีการโฟกัสแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างดีเยี่ยม มีโทนเสียงค่อนไปทาง bright ให้เสียงที่คมชัดใส รูปแบบการรับเสียงเป็นแบบ cardioid เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับ dongle ที่ใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง สามารถส่งสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ได้ไกลสูงสุดถึง สามสิบ เมตร ในเรื่องของความสะดวกเนี่ย JBL Wireless Microphone ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีทีเดียว เพราะว่าตัวไมค์ใช้ถ่าน สอง เอ สอง ก้อน เพียงแค่ใส่ถ่านเข้าไปก็พร้อมใช้งานทันที และเมื่อถ่านหมดก็สามารถเปลี่ยนและใช้งานได้เลย เพียงแค่พกถ่านสำรอง หรือหาซื้อง่ายๆได้ที่ร้านสะดวกซื้อครับ นอกจากนี้นะครับถ่าน สอง เอ ยังมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบใช้แล้วทิ้ง และแบบชาร์จซ้ำได้ ตอบโจทย์การใช้งานในหลาย ๆ สถานการณ์ เช่นถ้าต้องการใช้ไมโครโฟนในสถานที่ที่ไม่คาดคิด หรือที่ที่ไม่คุ้นเคย การใช้ถ่าน สอง เอ แบบใช้แล้วทิ้ง ช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด หรือบางคนที่ใช้ไมค์สำหรับการสอนในห้องเรียน หรือใช้งานในห้องประชุม การใช้ไมโครโฟนที่ใช้ถ่านแบบชาร์จซ้ำได้ก็จะสะดวกกว่า เพราะคุณสามารถชาร์จถ่านไว้ล่วงหน้า และไม่ต้องซื้อถ่านใหม่บ่อยๆครับส่วนไมโครโฟน JBL Partybox Wireless Mic นะครับ ตัวไมค์มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงในการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ทำให้สามารถใช้ไมโครโฟนได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่จะหมดกลางคัน และถ้าแบตหมดก็แค่ชาร์จใหม่ ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว และการเลือกใช้ถ่านถือเป็นทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการลดการสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์และลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะครับและด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว จึงทำให้การใช้พลังงานของแบตเตอรี่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โดย JBL Partybox Wireless Mic นี้นะครับ มี fast charge ที่ชาร์จเพียง สิบ นาที ก็จะสามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สอง ชั่วโมง สะดวกสุดๆเลยครับ ยังไม่หมดนะครับ JBL Partybox Wireless Mic ยังสามารถชาร์จกับอุปกรณ์ได้หลากหลายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเสียบชาร์จในรถ ชาร์จกับ power bank หรือถ้าใครมีลำโพง JBL Partybox ก็สามารถเสียบชาร์จกับลำโพงได้เลยครับโดยพอร์ตชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C แค่มีสายชาร์จที่มีหัวเป็น ยู เอส บี Type C ก็สามารถชาร์จได้ง่ายๆแล้วครับ และทั้งสองรุ่นนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ แค่ plug and play เพียงกดเปิดที่ตัว dongle และไมโครโฟน จากนั้นเสียบ dongle เข้ากับตัวลำโพง เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ไมโครโฟนไร้สายทั้งสองรุ่นนี้มีข้อดีที่เจ๋งไม่แพ้กันเลยนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสถานที่สถานการณ์ และก็ความต้องการในการใช้งานของแต่ละคน ถ้าคุณต้องการความมั่นใจในการใช้งานต่อเนื่อง ผมคิดว่า JBL Wireless Microphone ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม แต่หากคุณต้องการความสะดวกความคล่องตัว JBL Partybox Wireless Mic ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน โดยผมมีตารางเปรียบเทียบไมโครโฟนไร้สายทั้ง สอง รุ่นด้วยนะครับ สามารถดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ และถ้าหากตัดสินใจได้แล้วก็สามารถหาซื้อไมโครโฟนไร้สาย JBL Wireless Microphone และ JBL Partybox Wireless Mic ได้ที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้าน Dream Theater และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ หรือสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มหาจักร ดอท คอม นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสังเกตสติ๊กเกอร์มหาจักร Plus ที่แปะอยู่หน้ากล่องสินค้านะครับ และสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับสิทธิประกันเพิ่มอีก สาม เดือนเป็น หนึ่ง ปีกับ สาม เดือน และยังได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกมหาจักร Plus เพื่อรับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโบแว่นหมดหน้าที่แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ